สวัสดีครับ กับผมนายบุญส่งอินวนา ผมอยู่ที่หมู่ที่1ตำบลน้ำอ่างอำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ วันนี้ผมก็จะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับ การมีนิสัย ประหยัดอดออม ซึ่งจะทำให้มีผลดีแก่ตัวเราได้อย่างไรครับ ขอให้ท่านเชิญรับชมรับฟังในเรื่องของ การสร้างนิสัย ประหยัดอดออมนั้น วิธีการจะทำอย่างไรครับ วันนี้ก็จะเป็นการนำเสนอ แนวทาง ปฏิบัติ ประสบการณ์จริงของลุงบุญส่ง และทาง เขาเรียกว่า แนวทางของ ปรัชญาชีวิตศาสตร์แห่งความสำเร็จผสมผสานกันไปด้วยครับ แล้วก็จะให้ท่านได้ดูในเรื่องของภูมิทัศน์ ในเรื่องของ กระปุกออมสิน ของการอดออมของลุงบุญส่งไปด้วยครับ เพื่อเป็นในเรื่องของ แนวทางการกระทำหรือประสบการณ์ของลุงบุญส่งที่ได้ทำมาตลอดระยะเวลา 15-16 ปีเข้าปีนี้ครับ ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ อันนี้ผมจะให้ดูพื้นที่ภูมิทัศน์ นะครับนะ ของ การ สร้างนิสัยในเรื่องของ การเขาเรียกว่า ทำหน้าที่ นะครับนะ ตาม การบรรยายธรรมของท่านหลวงพ่อพุทธทาสครับ ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าพุทธทาสท่านบอกว่ามันเป็นคู่ชีวิต ของตัวเรา ถ้าเราไม่ปฏิบัติหน้าที่นั้น ก็ถือว่า เราก็ จะอดตายนะครับนะนี่คือเป็นในเรื่องของ การบรรยายธรรมของหลวงพ่อพุทธทาสนะครับนะ วันนี้ก็จะเริ่มต้นในเรื่องของ การสร้างนิสัยก่อนครับ การสร้างนิสัยในเรื่องของการประหยัดอดออมนั้น เราจะต้องดำเนินการอย่างไรครับ ตามประสบการณ์ของลุงบุญส่งก็คือในเรื่องของ เขาเรียกว่า กระทำซ้ำๆนะครับนะ ทีแรกๆนั้น ก็ คิดว่า ค่อนข้างยากมากนะครับนะ การสร้างนิสัย เช่นนะครับนะในเรื่องของ ความ ขยันหมั่นเพียร นะครับนะ ซึ่งถ้าเรา ไม่ ไม่ดำเนินการหรือไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการทำงาน ก็มักจะท้อถอยท้อแท้ หรือเขาเรียกว่า ไปเจอความทุกข์ยาก ลำบากบ้าง ก็จะถอดใจ นี่คือปัญหาครับถ้าเราสร้างนิสัยในเรื่องของ การทำงานนะครับทำหน้าที่ กันอย่างต่อเนื่องนะครับนะค่อยๆ พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะครับนะ วันละเล็กละน้อย นะครับทำซ้ำๆโดยต่อเนื่องแล้วนิสัยในเรื่องของความขยันหมั่นเพียรนั้น ก็จะ ติดเป็นนิสัยครับ ในเมื่อติดเป็นนิสัยแล้วนั้น การจะอยู่ นะครับนะโดยไม่ทำหน้าที่หรือไม่ทำการทำงานนั้น ก็จะ ไม่เขาเรียกว่าไม่สบายใจ นะครับนะ ถ้าเรามีหน้าที่อะไรเราก็ทำไปตามนั้น เราทำโดยต่อเนื่องทำกัน ทุกๆวัน ก็จะเคยชินติดเป็นนิสัยนะครับนะความเกียจค้านนั้นก็หายไป นี่คือวิธีการของลุงบุญส่งที่ได้ปฏิบัติมานะครับ เช่น ลุงบุญส่ง จำเป็นที่จะต้อง ดูแลควายเลี้ยงควายนะครับนะ ตอนแรกๆนั้นควายของลุงบุญส่ง ก็มี นะครับนะไม่ถึง20ตัวครับนะมีประมาณ10กว่าตัว 14-15 ตัวก็เป็นลูกควายตัวเล็กๆนะครับนะแล้วก็มีแม่ควายอยู่ ตัวหนึ่ง นะครับนะ ก็ดำเนินการเลี้ยง นะครับนะควาย โดย ตัวเองเลี้ยงมาก่อนนะครับนะที่ เพื่อที่จะ สร้างนิสัยในเรื่องของ ความขยันหมั่นเพียรขึ้นมานะครับ ผม ได้ทำคลิปและในเรื่องของการ สร้างนิสัย หรือการ ทำหน้าที่ในเรื่องของการเลี้ยงควายนั้นผมได้ พูดมาแล้วหลายตอนวันนี้ก็จะไม่ลงรายละเอียดตรงนี้ครับนะจะมาพูดในเรื่องของการสร้างนิสัยก่อนนะครับนะ ถ้าท่าน ติด นะครับนะนิสัยอย่างไร ถ้าท่านไม่ปรับเปลี่ยน นะครับนะมันก็จะติด ท่านไปตลอด นะครับอายุไขของท่าน นะครับผมยกตัวอย่างเช่น ท่านเป็นคนที่ โมโหง่ายใจร้อนนะครับนะ จะทำอะไรก็จะเอาอย่างใจตัวเอง นี่ก็ถือว่าติดเป็นนิสัยครับ อันนี้เมื่อติดเป็นนิสัยแล้วมันก็จะสร้างปัญหาความยุ่งยากลำบากทั้งตัวเราและญาติพี่น้องและครอบครัว ขึ้นมาโดยที่ไม่จำเป็น นี่คือในเรื่องของ ติดเป็นนิสัยครับ วิธีทำวิธีแก้นั้นเราก็จะต้องใช้หลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ เข้ามาในเรื่องของ การ ประกอบ การ หาเหตุหาผลว่าไอ้ที่เราโกรธที่เราเกลียดที่เรา ใจร้อนที่เราโมโหร้ายที่เรา คิดว่าคนอื่นมาเหยียบย่ำทำลายเรานั้นสาเหตุมันมาจากอะไร เราก็ต้องแก้ที่ สาเหตุนะครับนะ เนี่ยเมื่อเราค้นหาสาเหตุ นะครับ อย่างเช่นอารมณ์ร้อน โกรธง่ายนะครับนะ คิดแต่ ในเรื่องของ ความที่เขา ไม่ให้เกียรติไม่ให้ ในเรื่องของ การส่งเสริมสนับสนุน ในหน้าที่การงานของเราอะไรก็แล้วแต่ แต่เราก็มักจะ โกรธเกลียดคนที่เข้ามาในเรื่องของ ยุ่งในชีวิตในหน้าที่การงานของเรา ก็ชักจะ ไม่ สบายใจเกิดความโมโหขึ้นมานะครับนะ หรือใครมาด่าว่ากล่าวเราเราก็โต้แย้งโดยที่เราขาดในเรื่องของสติ ที่จะควบคุมตัวเรา เราก็มักจะ สร้างปัญหาให้กับตัวเรา นี่คือเป็นนิสัยที่ ไม่ดีและลุงบุญส่งนั้นเคยประสบพบมาแล้วในอดีตนะครับนะ ในเรื่องของนิสัยไม่ดีต่างๆเหล่านี้นั้นมันเป็นในเรื่องของ เขาเรียกว่าติดหรือเสพติด นะครับนะ การเสพติดนี้ถ้าเราไม่ใช้ความพยายามไม่ใช้ความในเรื่องของ หลัก เหตุผลตามหลัก ของพระพุทธศาสนาคือคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วนั้น มันก็จะหาทาง แก้ไขหรือปรับเปลี่ยนวิธีแนว นิสัยของเรานั้นค่อนข้างที่จะยากนะครับนะแต่ถ้าเรานำเอาพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มาเป็น องค์ประกอบในการพิจารณาแล้ว ก็จะทำให้เรานั้น หาเหตุ ที่เกิดให้เรา นะครับนะ เป็นคนใจร้อนเป็นคนโมโหง่ายเป็นคน ที่พูดอะไรก็ไม่ฟังคนอื่นบ้างอะไรทำนองนี้เราก็จำเป็นที่จะต้อง มีหลักธรรมนั่นก็คือในเรื่องของ การใช้สตินะครับนะเข้ามาควบคุม ตัวของเราให้ มากที่สุดนะครับตอนแรกๆนั้นก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยจะได้ผลแต่เราทำ ไปวันละเล็กละน้อยพยายามหักห้าม ตัวเอง ไม่ให้โมโหง่ายนะครับระงับ อารมณ์ระงับ ในเรื่องของ ใจร้อนระงับในเรื่องของความโมโหง่าย นะครับนะไปเรื่อยๆ นะครับนะ แล้วทำต่อเนื่องทุกโอกาสที่ เราเกิดการโมโหขึ้นมาเราก็พยายาม คิดว่า สิ่งที่เราไปตอบโต้สิ่งที่เราไม่พอใจสิ่งที่เรา ไม่ สบายใจ นั้นมันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์เรานะครับนะ ถ้าเรา ใช้แต่ โกรธเกลียดโมโหง่ายนะครับนะมันก็สร้างแต่ปัญหาแต่เราใช้ในเรื่องของ หลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมาใช้ในเรื่องของ เขาเรียกว่าแก้ในเรื่องของนิสัยของเรานั้นก็ค่อนข้างที่จะได้ผลครับ นิสัยของลุงบุญส่งนั้นเมื่อก่อนนั้น ก็เหมือนกับท่านๆนะครับนะ มักจะ ใครมาว่ากล่าวหรือใครมาดุด่า ว่ากล่าวเรานั้นเราก็จะโมโหหรือในเรื่องของ การ เขาเรียกว่า โต้แย้ง นะครับนะโดยทันทีทันควัน ก็มักจะสร้างปัญหาในเรื่องของ ศัตรูคู่อาฆาตขึ้นมาโดย ไม่ เกิดผลดีแก่ตัวเราเองเลยนะครับนะนี่คือประสบการณ์ของลุงบุญส่ง นี่คือในเรื่องของวิธีในเรื่องของการแก้นิสัยก็ใช้ในเรื่องของ ทุกๆคน ก็มักจะลำเอียงเข้าข้างตัวเอง มักจะคิดว่าตัวเองทำถูกทั้งหมด ใครมาพูดติฉินนินทาก็ไม่ได้นะครับโกรธเกลียด แต่ใช้หลักธรรมพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้ามาระงับเหตุนั่นก็คือ คนที่จะไม่ ถูกติฉินนินทาถูก ดุด่าว่ากล่าวเลยนั้นก็ถือว่าเป็นคนที่ เป็นคนที่ โกรธเกลียดขึ้นมานะครับนะ โต้แย้งทันทีนั้นถือว่า เราก็เป็นคู่ทะเลาะเป็นคู่วิวาท ก็ทำให้ตัวเราเองนั้น ลำบากยากใจนะครับนะ เกิดมีความทุกข์ขึ้นมา นี่คือในเรื่องของ การ ใช้วิธีในเรื่องของ ใช้หลักพระธรรมคำสอนนั่นก็คือในเรื่องของ สติระลึกได้อยู่เสมอว่าคนทุกคนนั้น ถึงจะทำดีสักปานใดนั้นก็ยังถูกติฉินนินทาเหมือนกับ องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งๆที่ท่านหมดกิเลส ก็ยังมีคนมาใส่ร้ายนะครับ คิด ติฉินนินทาของ องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับนะ สมหาในตัวเราเองนั้นยังมีกิเลส อยู่มากมาย ก็ต้องถูก ติฉินนินทาดุด่าว่ากล่าวหรือถูกในเรื่องของ การดูถูกดูแคลนนะครับนะนี่ก็คือในเรื่องของเป็นปกติของ โลกมนุษย์เรานะครับนะนี่คือวิธีการในเรื่องของ การใช้หลักพระธรรมคำสอนพร้อมทั้งใช้ในเรื่องของความเพียรพยายามในเรื่องของ การแก้ปัญหาในเรื่องของ นิสัยนะครับ ทีนี้ผมก็จะมาพูดถึง การอดออมนะครับนะ การอดออมนั้น มันมีผลตัวเราได้อย่างไร มีผลมากครับ การประหยัดอดออมนั้นมันเป็นเรื่องของการสร้างนิสัยขึ้นมา เพื่อที่จะ เขาเรียกว่า เป็น เสรีภาพในทางการเงินถ้าเราไม่มี เงินเก็บหรือเราไม่เก็บเงินทองสะสมไว้บ้างก็จะเป็นในเรื่องของสร้างปัญหาความเดือดร้อน ต่อไปภายหน้าที่เราอยากจะ ทำธุรกิจหรือมีการลงทุน อย่างใดอย่างหนึ่งนั้นเราก็ค่อนข้างที่จะยากและ เวลาเจ็บป่วยหรือต้องการที่จะใช้เงินทองขึ้นมานั้นก็ค่อนข้างที่จะลำบากครับ ไม่ว่าท่านจะหาได้มามากน้อยอย่างไรท่านมีเงินเดือนนะครับนะ ได้มาเท่าไหร่นั้นท่านก็ต้องพยายาม เก็บเอาไว้บางส่วนนะครับนะใช้ในเรื่องของการยังชีพ ได้พอสมควรที่เรา พอที่จะ ยังชีพของเราได้ก็พยายามให้เหลือครับ ถ้าเป็นเงินเดือนเราก็สมควรที่จะ กันเอาไว้ส่วนหนึ่งนะครับเช่นเรามีเงิน100 บาทนะครับนะ เราก็แบ่งเป็นสัดส่วนออกมาเช่นเราเก็บไว้สัก นะครับนะ100นั้นเราเก็บไว้สัก20 บาท นะครับนะก็ยังดี อีก80 บาทนั้นก็เป็นในเรื่องของการ ใช้ในเรื่องของ ค่าที่พักอาศัยค่าอาหารการกินค่ารถค่า อะไรต่างๆนั้นเราก็ใช้จ่ายไปตามที่เรามีเงินทองที่จะพอใช้จ่ายได้นะครับ นี่คือเรามีเงิน เดือนหรือเป็นเงินค่าจ้างนะครับนะเราก็ ใช้อย่าง ประหยัดใช้อย่างให้มีเหลือนะครับนะ อย่างเกษตรกรเราก็ต้อง ออมเป็นรายปีนะครับเพราะรายได้เป็นปีหรือ6 เดือนได้ครั้งหนึ่ง อย่างลุงบุญส่งนั้นนะครับนะ ก็เป็นรายได้ปีหรือปีกว่าๆด้วยซ้ำเช่นลุงบุญส่งเลี้ยงควาย ลุงบุญส่ง ก็จะต้องออมในเรื่องของระยะเวลาในเรื่องของ รายได้ของควายครับ นะปีหนึ่ง นะครับนะ ก็จะขายได้ครั้งหนึ่งเพราะว่ามันปีในเรื่องของ ควายที่เกิด นะครับนะเกินปีมาเราก็พอที่จะขายได้เช่นเรามีตัวผู้เราก็ขาย นะครับนะ เอามาในเรื่องของการใช้นะครับในเรื่องของ ครอบครัวในเรื่องของ การยังชีพยังชีวิตให้อยู่ได้นั่นก็คือในเรื่องของรายได้จากควายครับ บางท่านอาจจะคิดว่าเอ๊ะลุงบุญส่งนั้นมีวิธีการออมอย่างไรลุงบุญส่งใช้ในเรื่องของควายเป็นกระปุกออมสินครับ นี่คือกระปุกออมสินของลุงบุญส่ง เพราะควายนั้นช่วยหาเงินให้ลุงบุญส่งทุกวันนั่นก็คือการ ยังชีพของควายทำหน้าที่ของควายนะครับนะ เพื่อที่จะให้ควายนั้น นะครับนะอ้วนท้วน นะครับนะ มีในเรื่องของ การ ผสมพันธุ์ขยายพันธุ์ในเรื่องของความเจริญเติบโตนั้นก็ต้องอาศัยรายได้จากควาย ลุงบุญส่งก็ใช้ในเรื่องของควายเพศเมีย เป็นกระปุกออมสินต่อไปนะครับนะ กันเอาไว้เพื่อที่ขยายพันธุ์ต่อไป แล้วก็จำหน่ายแต่เฉพาะตัวผู้ ที่เรา จำเป็นที่จะต้อง มีรายได้จากการยังชีพในการเลี้ยงควายครับ ลุงบุญส่งมีควายไม่กี่ตัวในระยะนั้นนะครับนะ เมื่อปี 2552 ที่ลุงบุญส่งเริ่มเลี้ยงควาย ควายลุงบุญส่งก็มีประมาณ 10 กว่าตัว เป็นควายรุ่นเล็กๆนะครับ เป็นควายที่ซื้อหย่านมมานะครับ ตัวละ 4,800 บาท แต่เดี๋ยวนี้นั้นลุงบุญส่งใช้ควายเป็นกระปุกออมสินนะครับนะ เลี้ยงมาระยะ 10 กว่าปี ลุงบุญส่งที่บอกไปแล้วว่า ลุงบุญส่งได้ควายและจำหน่ายควายไปแล้วไม่ต่ำกว่า 200 ตัวครับ นี่คือเป็นเรื่องของที่ลุงบุญส่งได้ให้ข้อมูลกับท่านที่ไม่เข้าใจว่าการออมนั้นมันมีวิธีการหลายอย่างหลายรูปแบบ แล้วแต่ใครที่จะถนัดทางไหนครับนะท่านมีในเรื่องของการหารายได้มีรายได้ เราก็ต้องมีการออม แต่เราไม่ใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่าย ไม่ใช้จ่ายอย่างเกินกำลังจ่ายของเรา เราต้องเริ่มต้นนะครับนะจากการที่เราต้องประหยัดอดออมนะครับนะ สักวันหนึ่งท่านนั้นก็จะเป็นคนที่มีฐานะคนที่มีในเรื่องของทุนรอนมีในเรื่องการมีความสุขนะครับนะ ท่านพุทธทาสบอกว่าทุกคนนั้นก็มีเขาเรียกว่ามีความสุขกันทุกคน มีความสุขก็คือมีความสบายกายสบายใจนะครับนะ ก็เกิดความสุขแต่มันเป็นระยะชั่วครั้งชั่วคราวเป็นในเรื่องของไม่เขาเรียกว่าไม่นานหรือไม่ต่อเนื่องหรือไม่เป็นความสุขอย่างพระอรหันต์ที่เป็นผู้ที่หมดสิ้นกิเลสแต่เรายังมีกิเลสอยู่ เราก็มีความสุขชั่วครั้งชั่วคราวนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นไม่เครียดไม่เกิดความเขาเรียกว่าความทุกข์นะครับนะนี่ก็เป็นในเรื่องของเราประหยัดอดออมนะครับนะ สะสมเงินทองอย่าคิดว่าได้มาเท่าไหร่นั้นก็ใช้ไปให้หมดนะครับนะเหมือนกับไปหาใหม่ แล้วท่านไม่มีเงินทุนก็ต้องจำเป็นไปกู้หนี้ยืมสินหรือไปกู้ยืมเข้ามา แต่ถ้าท่านกู้ยืมมาแล้วเป็นการลงทุนโดยที่เอามาต่อยอด เพื่อที่จะเก็บส่วนเขาเรียกว่า ลงทุนแล้วก็หวังได้กำไร แต่ถ้าท่านผิดพลาด ท่านก็อาจจะผิดหวังนะครับนะ ถ้าเราไม่คิด ไม่พิจารณาให้ดี ก็อย่าพึ่ง นะครับนะ ตัดสินใจไปโดยที่ เราไม่ สร้างนิสัยขึ้นมาในเรื่องของการประหยัดอดออม นะครับนะ นี่คือในเรื่องของ การสร้างนิสัยการประหยัดอดออมนั้น มันมีผลดีแก่ตัวเรา มากมายมหาศาลครับ นี่ถ้าลุงบุญส่ง นะครับนะ ไม่ใช้ควายเป็นกระปุกออมสิน ลุงบุญส่งก็ไม่มีทุน นะครับนะ ผิดกับเมื่อ10 ปีกว่า 10 ปีก่อน ลุงบุญส่งยังเป็นหนี้ลุงบุญส่งต้อง นะครับนะ พยายาม เขาเรียกว่า ใช้นิสัยประหยัดอดออม อย่าง มากครับ แต่ไม่ถึงกับอัตคัดขัดสน สิ่งไหนที่เรา สร้างเป็นรายได้การยังชีพขึ้นมา เช่นการปลูกพืชผักสวนครัว หรือในเรื่องของ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงสุกร สิ่งต่างๆเหล่านี้นั้น ลุงบุญส่งผ่านมาหมดครับ เพราะเป็นในเรื่องของการสร้างนิสัยในเรื่องของ การประหยัดอดออม นะครับนะเพื่อที่จะ ดำรงชีวิตหรือทำในเรื่องของ หน้าที่ของเราให้สมบูรณ์ การทำหน้าที่นั่นก็คือการปฏิบัติธรรม การปฏิบัติธรรมนั่นก็คือการนำที่และการประหยัดอดออม นะครับนะเราได้ มาเราก็พยายาม เก็บออมเอาไว้บางส่วนใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็น นี่คือในเรื่องของ นิสัยการประหยัดอดออม ถ้าใคร นะครับนะ ไม่มีนิสัยในเรื่องของการประหยัดอดออมนั้น ท่านก็จะไม่มี ความเสรีในเรื่องของการเงิน นะครับนะ เมื่อ ไม่มี ทุนไม่มีในเรื่องของนิสัย ประหยัดอดออมแล้วนั้น ท่านก็ค่อนข้างที่จะลำบากครับ จะทำอะไรก็ค่อนข้างที่จะ ติดปัญหา ในเรื่องของ เงินทุนนะครับนะ แต่สิ่งไหน ที่เราต้องการเราจำเป็นที่จะต้อง สร้างในเรื่องของ นิสัยของเราแก้ที่ตัวเรา เราอย่าไปตำหนิคนอื่นครับ สิ่งที่จะเกิดมีเกิดได้ เกิด ปัญญาเกิดทรัพย์สินขึ้นมาได้นั้น ขึ้นอยู่ที่ตัวเราทั้งสิ้นครับ ถ้าเรา สู้และทำในเรื่องของสิ่งที่ถูกต้องทำในสิ่งที่ พระพุทธเจ้าสอนส่งเสริมสนับสนุน และเว้นในเรื่องของสิ่งที่พระพุทธเจ้าห้ามนะครับนะ ก็มีหลายหลักธรรมหลายอย่าง แต่เบื้องต้นนั้นก็คือในเรื่องของศีล ศีลห้าครับนะ ท่านก็คงจะรู้ว่าศีลห้ามีอะไร แต่วันนี้ลุงบุญส่งจะไม่พูดนะครับ ศีลห้าก็หลักธรรมนั้นก็คือ ในเรื่องของอริยสัจสี่ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะครับนะ สิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นทำให้ลุงบุญส่งนั้นรอดพ้นจาก การ เป็นหนี้เป็นสิน ถึงแม้ว่าลุงบุญส่ง จะมีหนี้มีสิน แต่ลุงบุญส่งนั้น ก็ สามารถที่จะต้องใช้เงินทุนเขาคืนได้นะครับนะ เพราะมี แนวทางและมีหลักการอยู่แล้วตามที่ผมปล่อยคลิปออกไปหรือทำคลิปออกมา ครับขอบคุณครับวันนี้ผมก็ ขอนำเสนอเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน ไว้โอกาสหน้า ก็จะนำเสนอแนวคิดประสบการณ์หรือหลักธรรมพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ในอันดับต่อไปครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ